สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ 31 กรกฎาคม 2564 5 ทุ่มเศษๆมาพบกับอสม อสส ครับคลิปนี้ อย่าลืมนะครับ 10 โมงเช้าพรุ่งนี้ อสส อสม ทั่วประเทศ มีนัดดูคลิปที่ช่องโชคดีดอนยูทูบในรายการเพื่อนอสม อสส ตอนที่ 70 ครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ท่านที่เป็นอสม อสส ตอนนี้มีงานหนักหน่วงเพียงไร ผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด -19 เดินทางกลับภูมิลำเนา เสร็จแล้วโรงพยาบาล ยังไม่มีเตียงรองรับ เพราะผู้ป่วยแน่นโรงพยาบาล ผู้ป่วยติดเชื้อโควิดต้องไปอยู่จุดพักคอยรอเตียงโรงพยาบาล อสมต้องมีงานเพิ่ม และเสี่ยงติดเชื้อขนาดไหน และอสมต้องมีบทบาทอะไร ในการที่จะควบคุมกำกับโรคไม่ให้แพร่กระจายร่วมกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุข และทีมควบคุมโรคระดับตำบลหมู่บ้านอำเภอจังหวัดอสมกำลังประสบความลำบากอย่างหนักหน่วง ทั้งจะเอาตัวรอดอย่างไรในการไม่ให้ติดเชื้อจากการทำงาน ในขณะที่ค่าป่วยการก็ยังไม่เพิ่ม อสมจะก้าวผ่านงานที่ลำบากนี้ไปได้อย่างไร สู้ๆ ขอมาพบกับข้อมูลใหม่ และมีข่าวสารอะไรใหม่ๆ เกี่ยวกับอสม 10 โมงเช้าพบกันที่ช่องโชคดีดอนยูทูบในรายการเพื่อนอสม อสส ตอนที่ 70 ครับ อย่าลืมนะครับ พบกันนะครับ 10 โมงเช้าครับ 1 สิงหาคม 2564 สวัสดีครับ